น้อมบังคมบรมขัตติยราช เกริกประกาศเกียรติคุณจำรูญผล ทรงสืบราชจักรีวงศ์มิ่งมงคล เฉลิมชนสถาวรอมรคุณ ราชกิจกอบนำธรรมสืบสาร บุญญาธิการปกไทยในไอศูนย์ ราชน้อมเกล้าเทิดพระองค์ทรงจำรูญ พระปรีชาเกื้อกูลพสกไทย ทวยราชน้อมอวยชัยให้พิพัฒน์ เจิดจรัสเฉลิมชนมงคลสมัย อัญเชิญทิพย์เทพอวยพรบวรชัย พระเกียรติก้องเกริกไกลในสากล ขอไตรรัตนล้ำจำรัสเลิศ พรประเสริฐดลฤทัยในทุกหน ทรงพระเกษมเปรมปรีฤดีดล สำฤทธิ์ผลขอพระองค์ทรงพระเจริญเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสรวิทย์จันทโสภณพร ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดศรีสะเกษ พร้อมด้วยผู้พิพากษาสมทบ และข้าราชการศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดศรีสะเกษ